การที่ฮาโอเป็นเจ้าของ Spirit of Fire เขาสามารถควบคุมพลังของ Spirit of Fire ได้อย่างสมบูรณ์เลยก็คือว่าตอนที่หลังจากที่เขาพ่ายแพ้ต่ออาซากุระโยเคนเมื่อ 500 ปีที่แล้วนะครับเขามาเกิดใหม่พร้อม Spirit of Fire ซึ่งตอนนั้นน่ะเหมือนเขามีการกดพลังทำให้ Spirit of Fire กลับมาเกิดใหม่กับเขาด้วย ตอนที่ฮาโอกับโยเกิดมาตอนนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า Spirit of Fire ก็จะมีขนาดเล็ก ตอนนั้นน่ะ Spirit of Fire ก็จะมีพลังที่น้อยลงอย่างแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่ฮาโอเขาเดินทางไปเดินทางไปแล้วก็ Spirit of Fire ได้มีการกลืนกินวิญญาณมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น จนกลับมาอยู่ในสเกลพลังที่แข็งแกร่งเท่าเดิม ซึ่งมีคำถามว่าทำไมฮาโอถึงเลือก Spirit of Fire นะครับแบบว่าเอ้ยเลือกใครก็ได้หรือเปล่านะวิญญาณทั้ง 5 อะไรเงี้ยฮาโอจงใจเลือก Spirit of Fire เพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบธาตุไฟนะครับแล้วก็ตามข้อมูลที่เปิดเผยนะครับมหาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 5 Spirit of Fire เป็นวิญญาณที่มีความโหดเหี้ยมและรักการทำลายล้างมากที่สุดครับผมฮาโอก็เลยเลือกเจ้านี่เพราะว่าความแค้นของฮาโอที่มีต่อมนุษยชาติเนี่ยยังมีอยู่ก็เลยคิดว่า Spirit of Fire น่าจะเป็นสะพานอันหนึ่งที่สามารถสังหารมนุษย์ได้